เจริญพรอาจารย์โทนและก็คณะวันนี้ ทีแรกได้รับนิมนต์ให้ไปอธิษฐานจิตปลุกเสกกุมารทองสองหลวงพ่อเต๋วัดสามง่ามนครปฐม แต่ว่า วันนี้ครูบา ติดภารกิจหลายอย่าง เราเลยไม่สามารถที่เดินทางไปได้แล้วก็เป็นช่วง สงกรานต์การเดินทางลำบากครูบาก็เลย ขออธิษฐานจิต ที่วัดนะส่งจิตส่งใจส่งญาณไปช่วยอธิษฐานวัตถุมงคล ตัวไม่ได้ไปแต่ใจไปนะส่งใจไปส่งจิตไป ไปช่วยอธิษฐานตอนนี้ก็ได้เวลา ที่เขาทำพิธีครูบาก็จะอธิษฐานตรงนี้แล้วก็ส่งจิต แผ่เมตตาไปที่โน่นนะให้ได้รับบุญรับกุศลรับบารมีของพระครูบาในโอกาสนี้ ขอให้ทุกท่านทุกคนจงโชคดี สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกาลิยังสิทธิวาจาตถาคโตศิลาโพนันตรังสิเตโชชโยนิจังสิทธิกัมมังปาสิทธิเมปาสิทธิเมปาสิทธิเมจงปาสิทธิเมจงปาสิทธิเมนะโมพุทธายะนามาพทาจะภะกาสาอิสาโสมกาสานาชาลิติอาสาภะสวายะสุกิติมาสุภาจโรสุสีละวาสุปาคโตยัสสสิมาวเจติโลเกสรวาสัมพิโตนะโมพุทธายะอิติปิโสวิเสเสอิเสเส พุทธานาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิราชาคตารสาติหังจโตโลทินังปิสัมละโลปุสพุโสมนะกริทโทภาสสาวิสาเทภะข้าพุทธปันธุธรรมคาวาทุโนมะมะวาวิสุนุสานุสตินะโมพุทธายะ นะเมตตาโมกนาพุทธปานิทายินดียะเอ็นดูนะโมพุทธายะปาโตเมตังปรจีวินังสุขโตจุติจิตตะเมตตานิปปานังปรมังจุตินะโมพุทธายะหิจิตตังปิยังมะมะมามาเงินจงมาทองจงมาโชคลาภจงมาบุญวาสนาบารมีสิ่งดีจงไหลมานะชาลิตินาติเดชานะโมพุทธายะสัมปจิตฉามินาสังสีโมพมาจะมหาเทวาสพเพยคาปลายันติพมาจะมหาเทวาพิลาภาวันตุเมมาบุญโยมหาลาโภวันตุเมมิเตภาวติพุทธมะโอนะโมพุทธายะวิราทโยวิราโคนายังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโยพุทธัสสะมานิมามาพุทธัสสะสวาหุมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกาลิยังสิทธิวาจาตถาคโตศิลาโพนิรันตรังสิเตโชชโยนิจังสิทธิกัมมังปาสิทธิเมปาสิทธิเมปาสิทธิเมจงปาสิทธิเมจงสำเร็จจงสำเร็จจงศักดิ์สิทธิ์สำเร็จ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 ศักดิ์สิทธิ์สมปรารถนาทุกประการยะถาตังติมาตังกาเสตัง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  นะจงรวย โมจงรวย พุทธจงรวย ทาจงรวย ยะจงรวย ด้วยนะโมพุทธายะ ขอให้กุมารทองรุ่น2หลวงพ่อเต๋วัดสามง่าม จงศักดิ์สิทธิ์ จงศักดิ์สิทธิ์ จงสำริด จงสำเร็จสมปรารถนาจงทุกประการเทอญ